สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม War Thunder ในมือถือนะ ก็คือเมื่อประมาณต้นปีเนี่ย คนสร้าง War Thunder คือ gaijin นะฮะเขาได้ประกาศออกมานะว่าเขาจะทำ War Thunder ลงมือถือ แต่เขาก็ใช้เวลาทำแบบว่าค่อนข้างจะนานมากๆเลยนะ คือมันแบบเพิ่งเข้ามาในไทยเนี่ยเมื่อวานซืนนี่เองนะเรียกว่าแบบเป็นเกมที่สดใหม่มากๆเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้จัก War Thunder นะฮะผมจะอธิบายสั้นๆก่อนนะ ก็คือ War Thunder เนี่ยมันเป็นเกมสงครามที่คุณจะสามารถเล่นเป็นเครื่องบินรถถังแล้วก็เรือรบได้ แล้วก็จะต้องต่อสู้กันเพื่อชัยชนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นเกมที่เน้นขายความสมจริง แล้วก็ความมันอะไรประมาณนี้นะในวันนี้นะครับผมเลยจะมาเล่นรถถังให้ดูกันนะ ซึ่งรถถังที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือรถถังที่เรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุดตลอดกาลนะฮะก็คือตัวของ tiger นั่นเองนะเป็นรถถังหนักของเยอรมันที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งผมก็เพิ่งเวลถึงแล้วก็ซื้อมาเมื่อเช้านี้เลยนะ ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากมาย ก็เพิ่งอัพไปแค่ fire rate ยิงเร็วขึ้น 12%เอง ที่เหลือก็ยังแบบเนี่ยอัพแค่แบบทีละนิดทีละหน่อยอะไรประมาณนี้นะ โอเคเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ผมจะเอากระสุนประมาณนี้แล้วกันนะ เป็นกระสุนระเบิด 24 นัด กระสุนปกติ 23 ผมว่าผมไม่เอากระสุนระเบิดดีกว่า กระสุนระเบิดมันดูแบบไร้ประโยชน์อะโอเค เอาไปแค่กระสุนเจาะเกราะ 23 นัดพอ แล้วก็ไปลุยกันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปรับเสียงเกมหน่อยเผื่อมันดังเกินไปอีกรอบหนึ่งเอาละรอบนี้เป็นด่านซากุระนะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปทำการยึดจุดของศัตรูให้ได้นะ มาดูกันว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้ผมมาอยู่นี่แล้ว เป็นจุดเข้าปะทะ ตรงนู้นมีอะไร มีอะไรไหม ไม่มี โอเคเอาเป็นว่าชาร์จเข้าไปเลย มีปัญหาไหมรถถังหนักมาแล้ว ให้รถถังหนักขึ้นไปเด็ก โอ้มันมีทางนี้ว่ะ หวัดดี โอเค ยิงเข้าไป สวยงาม คนยิงมันตายแล้ว แต่ว่ามันเยอะมากเลยตรงนี้ ถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ยิงเข้าไป ซ้ำ มันทะลุผ่านว่ะ ผมมุมไม่ค่อยดีอ่ะ ผมต้องการผลักไปข้างหน้าด่วนๆ ขอไปข้างหน้าแล้วกันนะ ไม่รู้ผมจะตายไหม แต่ว่าลองดู โอ้ย อะไรกระแทก โอเค ตรงนู้นมีสต็อกอยู่ สต็อกมองอะไรเอ่ย เรียบร้อย อ้าว เพื่อนแย่งคิว โอ้ย แถวนี้มีปืนใหญ่ลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย วุ่นวายเหลือเกิน แล้วตรงนี้เขาทำอะไรกันวะเนี่ย ยิงปืนกลเคลียร์ก่อน แล้วก็ยิงปืนใหญ่เข้าไป เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย ปืนใหญ่ลง แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ตายได้ยังเนี่ย ตายซะ โอเค commander มันตาย แต่ว่าอย่างอื่นยังเหลืออยู่อะแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โห minimap เหลือกันแค่2คนอยู่ข้างหลังผม ต้องหนีละ ไปไม่ได้ไม่ได้ บุกไม่ได้ ถ้าบุกมันตายแน่ ปา smoke ก่อน tank destroyer มันมาแล้ว โอ้ผมต้องถอยก่อน ผมโดน ผม โอ้โห <laughs> 3 ตัว โอ้ยแล้วผมถอยอะไรของผมวะเนี่ยอ้าวเรียบร้อยโดนยิงข้างๆใช่ไหมเนี่ยอ๋อใช่ อ๋อไม่ใช่โดนปืนใหญ่ลง เอาละอีกรอบหนึ่งผมสามารถเกิดได้2รอบนะเพราะว่าผมมีใบแบบว่า backup อยู่อะคือถ้าเกิดไม่มีใบเนี้ยคือรถถังคันหนึ่งสามารถเกิดได้แค่รอบเดียวนะซึ่งถือว่าค่อนข้าง sad เลยโอเคตรงนู้นมีศัตรูอยู่2ตัวเนี่ย เอาตัวที่มันสามารถยิงผมได้ก่อน ขอทำการเคลียร์รั้วก่อนโอเคมันตายแล้วแล้วก็ตรงนี้ ยิงเข้าไหม โอเคเข้าอยู่แต่ว่าไม่ตาย ตรงนี้คือ Panzer ใช่ไหมไม่ใช่นี่มัน IS นี่หว่า ยิงเข้าไป โอเค commander ตายแต่ว่าอย่างอื่นยังอยู่เฮ้ยอย่ามาผลักเราสิเพื่อนเรากำลังทำมุมอยู่ อย่ามาทำให้เราเสียมุมดิ โอ้ยมันเข้าหินไปละ อ้าวแล้วใครตายวะเนี่ยสวัสดี IS โอ้ย <laughs> ยิงปืนเราพังเลย เพื่อนไอ Panzer 4ช่วยหน่อย เราจะตายแล้ว โอ้ย ไอทางนู้นก็เล็งอยู่โอ้ยไอทางนี้ก็เล็ง รอบนี้เป็นด่านเมืองนะซึ่ง Tiger เราเนี่ยค่อนข้างจะ ทำงานได้ดีกว่าเดิมนะในด่านแบบนี้แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปรอดได้กี่น้ำนะโอเคไปเลยเพื่อน เราจะตามนายไปเอง เรายังไม่อยากตายเอาเพื่อนหนีไปไหนไม่รู้ไปลายอื่นซะงั้นโอ้โห ตรงนี้โล่งเลยเว้ยไม่มีใครคุ้มกันเลยโอเคข้างหน้าต้นไม้ล้มใช่ไหมน่ะ ใช่ต้นไม้ล้มแสดงว่ามีบางอย่างกำลังคืบคลานมาเห็นละ โอเค สวยงามอ้าวไม่เข้าโอ้ย แต่มันก็ยิงผมไม่เข้าเหมือนกันเพราะผมเป็น heavy tank โอเคเพื่อนจัดการแล้วกันนะ โอเคมีศัตรูตัวใหม่มา Tiger ทำมุมก่อนโอ้ยทำมุมไม่ทัน ยิงเข้าเกาะมันโอเคสุดยอด ดวงดี หลบก่อนเผื่อมันออกมามันยังมีรถถังเบาอยู่ตรงนี้อีกคันหนึ่งนะใช่ไหม ไม่รู้อะแต่ว่าโอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ Wildcat ไอ้รถถังสักตัวหนึ่ง โอเคผมทำมุมละผมแข็งแกร่งมากตอนนี้ แต่ว่ามันหนีแล้วว่ะ โอเคเจอแล้วอ้าว มันออกมาทีเผลอว่ะ เพื่อนโอ้โหเพื่อนไปติดตรงนู้นเรียบร้อยแล้วเพื่อน เราช่วยไม่ได้ โอเคยิงเข้าไปเข้าไหม โอเคเข้า ชาร์จชาร์จชาร์จเลยเพื่อน ชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไป มันมีอะไรดักด้วยโอ้โหมีจริงๆด้วย Panther นี่มัน VK นี่หว่ายิงเข้าไปโอ้ย ขอ smoke หน่อยดักก่อน แล้วก็ซ่อม โอเคสวยงาม มันไฟไหม้ตาย ส่วนตรงนี้มันยังอยู่ ตอนนี้ผมกำลังโอ้ย ผมกำลังฮิวพลขับอยู่ ยังขับไม่ได้ แต่มันก็ยิงแล้วไม่เข้าหรอก แล้วแข็งมากอะ เนี่ยมันยิงผมหลายรอบแล้วไม่เข้าเลยมาเดี๋ยวเวลาลงโทษ ตายซะโอเคเรียบร้อย มีใครอีกไหมแถวนี้โอเคมี Hetzer อยู่นู่น ตายซะเฮสเตอร์ โอเคศัตรูอยู่นู่นอีก ผมยิงได้ผมยิงได้ โอเค ตุ้มโอเคสวยงามโอ้ย <laughs> มาจากไหนเนี่ยขอปืนใหญ่หน่อยเอามาลงเล่นๆลงแถวนี้ลงแถวนี้ แล้วก็ลงแถวนี้มันไม่โดนหรอกแต่ว่าลงไปเถอะ แต่จุด B เราโดนยึดคืนแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยจุด B ก่อนโอ้โหมาทั้งทีมเลยเนี่ย ไม่น่ารอดนะตายแล้วมั้งน่ะใช่ไหม โอเคเรียบร้อยตายไปแล้วคนยึดจุด B เรา โอเคเรียบร้อยชนะได้ที่หนึ่งด้วยโคตรฟลุกเฮ้ยเพื่อนปีนอย่างนั้นเลยเหรอ เพื่อนแท้งไหวเหรอเอาเรียบร้อย <laughs> เพื่อนกำลังเครื่องยนต์ไม่พอ โอเคตรงนู้นมีอะไรไม่รู้กำลังสู้กันอยู่ผมขอปาสโมกหน่อยแล้วกันนะไม่ให้มันเห็นว่าผมมา แล้วก็ตรงนี้โอเคสะท้อน มองไม่เห็นเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยว สโมกตัวเองทำพิษซะละ มองไม่เห็น ให้เพื่อนจัดการแล้วกันนะผมจะล่อความสนใจไว้ ล่อไว้ แบบสุดชีวีโอ้โหเพื่อนยิงไปไหนวะน่ะ โอเคมันยิงว่าวอีกรอบหนึ่ง ยิงเข้าไปเชอร์แมนโอเคปืนพังไม่พังแต่ว่าเกือบพัง โอเค มันพยายามยิงปืนผม โอเคสวยงามตาย แพนเซอร์ โอ้ยไม่เข้า ยิงว่าวโอ้โห ไปนู่นละ มันจะมีใครมาอ้อมหลังผมไหมเนี่ย ปราสาทเพื่อเราป้องกันอยู่นะ ได้อยู่ โอเคแพนเซอร์ตายเพื่อเราจัดการซึ่งตอนนี้เรายึดจุดได้แล้วนะถือว่าได้เปรียบมากตอนนี้ ผมจะไปเคลียร์ตรงนี้แล้วกันนะผมจะได้ทางนี้เลยโอเคตรงนู้น ที่34โอเคสวยงาม แพนเซอร์โอ้ยไม่เข้า มันติดเสานิดนึง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปพังเสาพังเสา ออกมาซะ นู่นไงมาละ ยิงเข้าไปโอเคสวยงาม one shot เอ้ยมันมาตรงนี้มา เดี๋ยวพังเสาก่อนเปิดมุม โอเคมันเป็นใช้ปืนกลทำไมวะน่ะยิงเข้าไปโอเคทำไมมันดวงดีจังวะเนี่ยพออัดคลิปแล้วมันดวงดีดี ตรงนี้คงจะไม่มีแล้วมั้ง ผมพังมันไปเยอะมากเลยอะ ไม่น่าจะมีรถแล้วมั้ง ไปตรงนู้น เดี๋ยวขอสโมกไว้ก่อนแล้วกันนะสโมกกันไว้ไม่ให้มันรู้ว่าผมขึ้นมา แล้วผมก็มาแล้ว ในจังหวะนั้นเอง อยู่ไหนกันเอ่ย ยิงปืนกลเข้าไปก่อน เช็คเช็คเช็ค อยู่ไหนกัน ตรงนี้ไม่มีตรงเนี้ย ไม่มี อ๋อจบละ <laughs> ใจที่5โอเคก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับWar Thunder Mobile นะก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่น Heavy Tank แต่ว่าเล่นแบบรถถังเบามันก็น่าจะ pain หน่อยนะสำหรับเกมนี้เพราะว่าคุณสามารถโดนยิง one shot ได้เลยแล้วก็แทบจะไม่มีโอกาสบล็อกกระสุนได้เลยโอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปเล่น Tiger ในวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย